สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้พามาดูหมวกลาย SENSHO นะครับ มีมาใหม่ด้วยกัน2ลายด้วยกันนะครับ ก็นี่มีลายพิทบูตัวนี้นะ จริงๆก็ไม่ใช่ลายใหม่หรอก แต่ว่าเพียงแต่ทำสีมาใหม่เท่านั้นเอง อันเก่าเขาจะทำเป็นสีขาวนะครับ อันนี้อันใหม่สีด้าน สวยกว่าเดิม ว่า หน้ากากก็สีประหลอดออกส้มแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวให้ดูลายรอบหมวก ด้านหลังก็เป็นเลข 93 นะครับ อันนี้เป็นสปอยเลอร์เขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วมีช่องลมด้านหลังจะเป็นแบบนี้ ข้างบนก็จะเป็นรูปตัวมดนั่นเอง แล้วก็มีเบอร์ 93 อยู่ตรงนี้ ลายด้านซ้ายด้านขวาตรงนี้ก็จะเหมือนกันหน้ากากรุ่นนี้นั้นชั้นเดียวนะครับเดี๋ยวเราไปดู ลาย 93 อีกลายหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีเงานะครับผม นี่นะครับ ก็จะเป็น 93 ด้านข้างตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ ด้านหลังก็มีให้เหมือนกันมาตรฐานก็มีมก.มาให้นะครับ นี่ฮะ ด้านบนก็เป็นรูปลายมดอย่างเดียวนะครับ ไม่เหมือนตัวนี้นะครับ ตัวนี้เขาจะมี 93 มาด้วย ตัวถ้าเป็นตัวสีด้าน ต่อไปเป็นลายแชมป์ลายแชมเปี้ยนนี่ก็ เคยเห็นกันอยู่แล้วนะครับนี่ฮะลายแชมเปี้ยน ให้ดูกันอีกทีหนึ่ง นี่ฮะแชมป์ปี 2019 นะครับ แล้วก็มี ข้างบนนะครับแชมป์ไม่ใช่แชมป์ธรรมดาแชมป์โลกเลยนะครับ แล้วก็เป็นออกสีด้านอีกสีหนึ่งนะครับนี่ฮะสีด้านก็เรียบๆง่ายๆนะครับ เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับหมวกกันน็อค SENSHO ที่ออกลายมาใหม่ ราคาเท่าเดิมนะครับผมสเปคเลยเหมือนเดิมทุกอย่างเลยครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ